เทศบาลเมืองนครรังสิตจับมือกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตจุดประกายเศรษฐกิจการท่องเที่ยวสร้างรายได้สู่ชุมชน นักศึกษาด้วยการจัดงานธรรมศาสตร์แฟร์ครั้งที่ 1 อย่างยิ่งใหญ่คาดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 20 ล้านบาท โดยได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจเอกดร.ตีรุปทูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิตจับมือกับนายภูวดลศิริชัยสิงห์ทบผู้จัดการฝ่ายบริหารพื้นที่ธุรกิจสำนักงานบริหารทรัพย์สินและการกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รวมเปิดงานธรรมศาสตร์แฟร์ครั้งที่ 1 อย่างยิ่งใหญ่ โดยกิจกรรมภายในงานค่ะประกอบด้วยโซนหลัก 7 โซน บนพื้นที่กว่า 50 ไร่ โดยมีสถานที่จัดกิจกรรมตั้งแต่เชียงรากมาร์เก็ต ลานบัว ศูนย์กีฬาทางน้ำ สนามเปตอง ลานพญานาค ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 29 มีนาคม 2567 เวลา 11 น.ถึง 23 น. 30 น.
ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่จัดงานได้ยิ่งใหญ่มากนะฮะงานธรรมศาสตร์แฟร์ครั้งที่1นะฮะซึ่งจัดขึ้นเนี่ย12 วันเต็มเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าพี่น้องประชาชนนะครับได้มาเที่ยวนะครับแล้วก็มาใช้จ่ายมากินกันที่นี่นะฮะและมีกิจกรรมดีๆหลายอย่างมากนะครับซึ่งทำให้นะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะครับของจังหวัดปทุมธานีเลยด้วยซ้ำนะครับผมเชื่อว่ามีหลายๆพื้นที่นะครับผู้ประกอบการจากทั่วจังหวัดเนี่ยได้มาร่วมกันที่นี่นะวันนี้นะครับรวมถึงที่เห็นก็คือการแสดงออกของน้องๆเยาวชนนะครับแล้วก็มาจัดร้านค้าต่างๆด้วยก็จะทำให้เป็นการที่เสริมสร้างอาชีพให้น้องๆนะครับคนรุ่นใหม่นะครับได้มีการที่ประกอบการนะฮะใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะอาจจะมีสินค้าอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจเนี่ยมากขึ้นนะฮะก็ต้องขอ เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับลองมาเที่ยวงานธรรมศาสตร์แฟร์ครั้งที่1นะครับที่จัดได้อย่างยิ่งใหญ่มากมีจัดถึง12วันเต็มเลยด้วยซ้ำนะฮะขอเรียนเชิญนะครับมาเที่ยวปทุมนะครับแล้วจะมีความสุขครับในฐานะที่เป็นนายกเทศมนตรีนครรังสิตนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็มีความผูกพันกับที่นี่นะครับแล้วก็เรามีกิจกรรมร่วมกันตลอดนะครับของภาคมหาวิทยาลัยนะครับก็เลยทำให้เป็นสิ่งที่เห็นว่าเราได้มีการมีส่วนร่วมด้วยกันนะครับในของภาคทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับร่วมกันรวมไปถึงนะฮะเป็นดำริของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะฮะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีด้วยนะฮะท่านก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจและดำริว่าท่านอยากที่จะมีการส่วนร่วมเนี่ยของภาคมหาวิทยาลัยนะครับกับท้องถิ่นต่างๆแล้วก็ภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ยที่จะช่วยกันนะครับส่งเสริมน้องๆเยาวชนนะครับรวมไปถึงกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากสร้างการท่องเที่ยวนะฮะให้มีเม็ดเงินเนี่ยสู่ชุมชนนะฮะให้มากๆนะครับซึ่งจะช่วยให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีดีขึ้นนะฮะอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่วันนี้เราได้มาอยู่กันตรงนี้ต้องยินดีด้วยจริงๆ ตอนนี้นะฮะที่เราวางไว้ที่พูดคุยกับทางอาจารย์นะฮะที่ปรึกษากันเนี่ยก็คิดว่า ท่านอาจารย์เนี่ยมีความตั้งใจนะครับที่อยากจะทำให้เป็นประเพณี ก็คิดว่าน่าจะมีครั้งที่ 2 3 4 ต่อเนื่องต่อไปนะฮะทุกปีนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่จะทำให้การมีส่วนร่วมในชุมชนทุกภาคส่วนมาร่วมกัน จากที่ผมเคยทำในนครรังสิตนะฮะ10 วันผมก็ได้ประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจประมาณ10 กว่าล้านนะฮะในแค่รังสิตแต่ผมเชื่อว่าธรรมศาสตร์เนี่ยมากกว่ารังสิตแน่นอนนะฮะผมว่าไม่ต่ำกว่า 15 ล้านนะอะนะฮะดูจากรูปงานก็มีคอนเสิร์ตนะครับจากศิลปินชั้นนำนะฮะด้านหลังนะฮะมากมายนะครับแล้วก็คงมีกิจกรรมในเรื่องของเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆเนาะเยาวชนได้มาท่องเที่ยว มีของที่แน่ๆของทานนี่แหละอร่อยอร่อยเนี่ยเยอะแน่นอนดีมากๆนะครับแล้วผมว่ายิ่งจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าพี่น้องประชาชนเริ่มรู้นะครับการประชาสัมพันธ์เริ่มออกไปเนี่ยจะทำให้คนที่ได้รับข่าวสารแล้วจะมาเดินเนี่ยเยอะมากขึ้นอันนี้ก็ต้องขอเชิญชวนนะครับมาร่วมกันนะครับมาที่งานธรรมศาสตร์แฟร์ครั้งที่1ซึ่งผมเชื่อว่าจัดยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดปทุมแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับชาวปทุมธานีแล้วก็จังหวัดอื่นๆนะครับถ้าเราได้เห็นนะครับมาลองมาเที่ยวนะครับของดีในจังหวัดปทุมธานีของเรามีกิจกรรมดีๆนะครับของทั้งภาคีเครือข่ายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเยาวชนเองนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายเรื่องของมหาวิทยาลัยนะฮะและท้องถิ่นอื่นๆนะครับได้มาร่วมกันจัดงานครั้งนี้ให้เกิดขึ้นงานธรรมศาสตร์แฟร์ครั้งที่1นะจะได้พบกับศิลปินนะครับแล้วก็การแสดงอื่นๆจากนักศึกษานะฮะแล้วก็สินค้านะฮะแล้วก็อาหารเครื่องเล่นต่างๆอีกมากมายครับแล้วพบกันครับ